สมัยนี้การเรียนการสอนง่ายกว่าเมื่อก่อนมาก เพราะมีคนช่วยถึงสี่คน หนึ่ง ครูอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา สอง รุ่นพี่ที่เรียนอยู่ในสาขาวิชาเดียวกัน สาม เพื่อนร่วมห้องที่จะช่วยเรา ทบทวนในสิ่งที่ขาดตกบกพร่อง และสี่ รุ่นน้อง ที่เขามาคอยขอความรู้นะจากเรานะก็จะเป็นคนคอยช่วยเหลือเราได้ ฉะนั้นถ้าใครรู้หลักการนี้จะทำให้สามารถเรียนได้ไว แต่ทำอย่างไรล่ะเราจึงจะเข้ากับคนสี่คนนี้ได้ ในทางพุทธศาสนาเรามีหลักธรรมอันเป็นเครื่องมัดผูกจิตใจคนคือสังคหวัตถุสี่ ถ้าใคร รู้เข้าใจหลักธรรมนี้ก็จะสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการศึกษาในยุคปัจจุบัน สุนทรภู่ได้กล่าวเป็นบทกลอนไว้ว่า ผูกสนิทชิดเชื้อนี้เหลือยาก ถึงเหล็กฟากผูกไว้ก็ไม่มั่น จะผูกด้วยมนต์เสกลงเลขยันต์ ก็ไม่มั่นเหมือนผูกไว้ด้วยไมตรี